เสด็จสำนักอุทกกดาบทราชกุมารเรานั้นสแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศลค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่าได้เข้าไปหาอุทกกระดาบทผู้รามบุตรถึงที่สำนักแล้วกล่าวว่าท่านรามะเราอยากประพฤติพรหมจรรย์นในธรรมินนี้ด้วยราชกุมารครั้นเรากล่าวดังนี้ ท่านอุทกผู้รามบุตรได้กล่าวตอบว่าอยู่เถิดท่านผู้มีอายุธรรมนี้เป็นเช่นนี้เช่นนี้ถ้าบุรุษเข้าใจความแล้วไม่นานเลยคงทำให้แจ้งบรรลุได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองทั่วถึงลัติของอาจารย์ตนราชกุมารเราเล่าเรียนทานั้นได้จับไว้ไม่นานเลยราชกุมาร เรากล่าวได้ทั้งยานวาดและเถรวาด,ด้วยอาการมาดว่าท่องด้วยปากด้วยเวลาชั่วที่เจรจาตอบตลอดการเท่านั้นอันหนึ่งเราและสิทธิ์อื่นปฏิญญาได้ว่าเรารู้เราเห็นดังนี้ราชกุมารความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าอุทกผู้รามบุตรได้ประกาศว่าเราทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ ด้วยคุณศักว่าศรัทธ,ธาอย่างเดียวก็หามิได้ที่แท้อุทกผู้รามบุตรคงรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งทำนี้เป็นแน่ราชกุมารครั้งนั้นเราเข้าไปหาอุทกผู้รามบุตรถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่าท่านรามะท่านทำทมนี้ให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วและประกาศได้เพียงเท่าไรหนอครั้นเรากล่าวอย่างนี้ อุทกรามบุตรได้ประกาศให้รู้ถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วราชกุมารความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจากมีแต่ของอุทกรามบุตรผู้เดียวก็หาไม่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเราก็มีอยู่ อย่างไรก็ตามเราจับตั้งความเพียรทำให้แจ้งทมที่ท่านรามะประกาศแล้วว่าเราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลวอยู่ดังนี้ให้จงได้ราชกุมารเราได้บรรลุทําให้แจ้งซึ่งทำนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองจับไว้ไม่นานเลยราชกุมารครั้งนั้นเราเข้าไปหาอุทกผู้รามาบุตรถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า มีเท่านี้หรือที่ท่านบรรลุถึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วประกาศแก่ผู้อื่นอยู่เท่านี้เองผู้มีอายุที่เราบรรลุถึงทำให้แจ้งแล้วประกาศแก่ผู้อื่นท่านรามะถึงเราก็ได้บรรลุทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองเท่านั้นเหมือนกันราชกุมารอุทกผู้รามบุตรได้กล่าวกับเราว่า ลาบของเราแล้วท่านผู้มีอายุเราได้ดีแล้วท่านผู้มีอายุมิเสียแรงที่ได้พบเพื่อนร่วมพรหมจรรย์เช่นกับท่านผู้ทำให้แจ้งธรรมที่รามะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแม้รามะก,ก็ทำให้แจ้งธรรมที่ท่านทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองนั้นอย่างเดียวกันรามะรู้ทั่วถึงธรรมใดท่านรู้ธรรมนั้นท่านรู้ธรรมใดรามะรู้ทั่วถึงธรรมนั้น รามะเป็นเช่นใดท่านเป็นเช่นนั้นท่านเป็นเช่นใดรามะเป็นเช่นนั้นมาเถิดท่านผู้มีอายุท่านจงปกครองคณะนี้ต่อไปราชกุมารอุทโกรามบุตรเมื่อเป็นสัพรมจารีต่อเราก็ได้ตั้งเราไว้ในฐานะแห่งอาจารย์นั่นเทียวได้บูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่งราชกุมารเมื่อเราได้เสมอด้วยอาจารย์ ได้การบูชาที่ยิ่งดังนั้นได้เกิดความรู้สึกนี้ว่าธรรมนี้จะได้เป็นไปพร้อมเพื่อความนายเพื่อความคลายกำนัดเพื่อความดับสนิทเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพานก็หาไม่แต่เป็นไปพร้อมเพียงเพื่อการบังเกิดในเนวสัญญานาสัญญายตนะพบเท่านั้นเอง ราชกุมารตถาคตเมื่อเห็นโทษในสมาบัติทั้ง8จึงไม่พอใจในธรรมนั้นเบื่อหน่ายจากธรรมนั้นหลีกไปเสีย